เรากำลังขยายทีมเพื่อให้ลูกค้าได้รับบริการที่มีคุณภาพ และรองรับลูกค้าได้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณเป็นคนที่มีความฝัน อยากจะพัฒนาตัวเอง อยากมีรายได้ที่มั่นคง และเติบโตไปด้วยกัน ตอนนี้เราเปิดรับสมัครหลายตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษางานขาย Support Sale ทีม Delivery Car ทีม Car Care และช่างศูนย์บริการ ถ้าคุณอยากที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับเรา สมัครด้วยตัวเองได้ที่ www.mongkolcarcenter.com มาร่วมขับเคลื่อนทีมสร้างผลงานสู่เป้าหมายไปด้วยกัน แล้วพบกันนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหญิงหญิงมงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ วันนี้หญิงจะ มารีวิวรถ NISSAN ALMERA 1.2 VL ปี 2015 เกียร์ออโต้เป็นรุ่นท็อป รุ่น Sportech ก็ว่าได้นะคะ อ้าวหญิงจะพามาดูในส่วนด้านหน้าของตัวรถกันก่อนนะคะ คันนี้เป็นสีแดง นะคะ กระจังหน้าจะเป็นโครเมียม สีสวยสดใสนะคะ แล้วก็จะมีไฟ daytime ให้ด้วย ตัวนี้มีดียังไง คันนี้เป็นตัวท็อปสุด มีสเกิร์ตรอบคัน แล้วก็ มาดูในส่วนของ ล้อกันเลยค่ะ คันนี้จะเป็นล้อแม็กนะคะ มาเดิมๆมาจากโรงงานของนิสสันเลย แล้วก็หน้ายางคันนี้จะเป็นหน้ายาง 185/65 R15 หรือจะเรียกว่าขอบ 15 นะคะ คันนี้ สีสวยสดใส เป็นมือเดียว เจ้าของเดิมดูแลดีมากค่ะ มาดูในส่วนด้านหลังกันก่อนนะคะ แต่หญิงจะพามาชมดูด้านหลังค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ตัวนี้จะมีสปอยเลอร์ข้างหลังเข้ามานะคะ แล้วก็จะมีไฟดวงที่ 3 ตรงนี้รุ่นท็อปเท่านั้นนะคะ ถึงจะได้เป็นกล้องด้านหลัง คันนี้จะมีกล้องข้างหลังให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ 3 จุดอยู่ตรงนี้ค่ะ ถ้าเป็นรุ่นปกติแล้วจะไม่มีเซ็นเซอร์ สังเกตได้เลยนะคะ คันนี้จะมีชุดแต่งสปอยเลอร์ให้ด้วย แล้วก็สเกิร์ตรอบคันให้เลยค่ะ เรามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันเลยค่ะ ห้องผู้โดยสารก็จะกว้างนะคะ ตัวนี้ข้างในจะเป็นสีดำใหม่มากค่ะ สังเกตได้เลย เดี๋ยวหญิงจะพาไปดูข้างในกันนะคะ เดี๋ยวจะไปนั่งให้ดูว่ากว้างขนาดไหน ข้างในนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้าสีดำดูแลได้ง่ายกว้างนะคะ ตรงข้างบนก็จะกว้าง แล้วก็ ไปเป็นครอบครัวอย่างเงี้ยก็สะดวกสบายนะคะสำหรับคนที่ขายาวก็นั่งได้นะคะสะดวกสบาย ข้างในจะมี ตรงนี้จะเป็นที่พักพิงแขนให้ด้วยนะคะรถคันนี้ เพราะว่า เวลาเราขับรถเดินทางไกลเราจะเมื่อยถ้าไม่มีที่นั่งตรงนี้เราก็จะลำบากแต่อันนี้เขามีมาให้เรานะคะออปชั่นของเขาจะ พอดีเลยค่ะแล้วก็จะมีที่วางแก้วน้ำเวลาเรา ซื้อน้ำเข้ามากินข้างในอย่างเงี้ยค่ะมาดื่มข้างในเขาก็จะมีที่ใส่น้ำให้ด้วยนะคะตรงนี้สะดวกสบายค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของข้างหน้ากันค่ะ ในส่วนข้างหน้านะคะคันนี้ เดี๋ยวหญิงจะพามาดูออปชันข้างหน้ากันนะคะข้างหน้าเขาจะมีอะไรนะคะ ฟังก์ชันของเขาออปชันของเขาจะเป็นพวงมาลัย multifunction อันนี้เพิ่มเสียงลดเสียงเป็นจะมีอยู่ตรงในพวง มาลัยให้นะคะ เดี๋ยวหญิงกุญแจของเขาจะเป็นกุญแจรีโมท ไม่ใช่กุญแจมือนะคะตัวนี้จะรุ่นนี้จะเป็นกุญแจรีโมทเดี๋ยวหญิงจะสตาร์ทให้ดูนะคะ กุญแจรีโมทคันนี้ระบบคันนี้จะเป็นระบบ push start นะคะก็คือสตาร์ทตรงนี้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องเสียบกุญแจเลยเดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันก่อนนะคะว่าเลขไมล์คันนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 36,253 กิโลนะคะถือว่าน้อยมากใช้งานได้น้อยมาก เป็นรถใหม่มือเดียวมาจากป้ายแดงเดิมๆเลย ออปชั่นของเขานะคะตรงนี้ ก็จะเป็นแอร์อัตโนมัตินะคะ จะเพิ่มได้นะคะตรงนี้ จะเพิ่มได้ตรงนี้จะเป็นแอร์ออโต้ แล้วก็ออปชั่นของเขาคันนี้จะมีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะเดี๋ยวหญิงจะสาธิตให้ดูค่ะ สังเกตได้เลยค่ะถ้าเป็นรุ่นปกติจะไม่มีกล้องถอยหลังคันนี้จะมีทั้งเซ็นเซอร์ให้ และกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะตรงนี้จะเป็นหน้าจอกล้องถอยหลังออปชั่นของเขาตรงนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ขับง่ายไปง่ายนะคะหาที่จอดง่ายแล้วก็สวยหรูหราทรงสปอร์ตด้วยค่ะ เอาละค่ะเราจะไปดูห้องเครื่องกันต่อนะคะ เอาล่ะค่ะ ห้องเครื่องเดิมๆ ใหม่มาก สวยมากค่ะ สังเกตได้เลยนะคะ แก้มข้างของเขาจะ เหมือนเดิมใหม่ๆ มาจากโรงงาน แล้วก็ตัวน็อตของเขาไม่เคยขยับนะคะ สังเกตได้ง่ายๆเลย คันนี้เป็นรถมือเดียวจริงๆค่ะ สังเกตได้เลย เครื่องยนต์คันนี้ NISSAN ALMERA 1.2 VL เกียร์ออโต้รุ่น Sportech นะคะ คันนี้ดูได้เลย เครื่องยนต์ 1,200 ซีซี 79 แรงม้า ประหยัดน้ำมันได้ถึง 23 กิโลลิตรเลยนะคะ มาฟังในส่วนโปรโมชั่นกันนะคะ เปิดตัวราคาอยู่ที่ 349,000 บาท มาพร้อมกับโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษ 0% ถึง 12 เดือน ผ่อนเพียงเริ่มต้น 4,700 บาท ใครที่สนใจ ติดต่อสอบถามมาที่เบอร์โทร 085-611-3435 หรือจะ add LINE มาเบอร์นี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้หญิงขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ